สวัสดีค่ะ ดิฉันญาณิศาทวีแสงนะคะ จากส่งเสริมเพชรดีค่ะ ค่ะ วันนี้ได้มารายการสงครามไมค์นะคะ ค่ะ เชิญพบกับท่านผู้การนะคะ ให้รายละเอียดกับงานนี้ด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับก็ผมนาวาเอกภูมิพัฒน์กุหลาบซ้อนครับก็ มาดูแล รายการสงครามไมค์นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าสงครามไมค์เนี่ย เราจะเฟ้นหานักร้องนะครับนักร้องที่เป็นเขาเรียกว่า ตาม ชนบทนะฮะ
ค่ะ
ตามบ้านนอกนะฮะที่ไม่มีช่องทางในการที่จะมาเข้าประกวดการแข่งขันอะไรต่างๆนานา
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
กับทางรายการ นะฮะเราก็ จะสมัครนะครับจะสมัคร นักร้องที่จะมาเข้าในสงครามไมค์เนี่ยเป็นแนวลูกทุ่งนะครับอายุ 13 ถึง
ค่ะ
30 นะครับ
ค่ะ
ก็ทุกจังหวัดนะครับทุกจังหวัดเชิญชวนนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะ มาสมัครเป็นนักร้องนะครับจะได้ดูว่าเราเนี่ยเป็นยังไงผ่าน
ค่ะ
คณะกรรมการคัดเลือกมาแต่ละจังหวัดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เพิ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้น
77 จังหวัดเนาะ
77 จังหวัด
ค่ะ
เราจะอยู่ที่ไหนจะไปร้องจังหวัดไหนก็ได้นะครับ
อ๋อ
ร้องจังหวัดหนึ่งแล้วยังไม่ได้ไปร้องจังหวัด2อีกก็ได้ไปร้องจังหวัด3 อีกก็ได้นะครับ
โอ้โฮอย่างงั้นเลยดีมากเลยค่ะ
77 จังหวัดเราจะคัดนะครับ
อืม ค่ะ
ให้เป็นตัวแทนของจังหวัดนะโดยเฉพาะทางภาคอีสานนะครับภาคกลางภาคใต้นะครับพี่หน่องใช่ไหม
ค่ะท่านดรหน่องค่ะภาคใต้อืม
พี่หน่อง พี่หน่องแจ้งความประสงค์มาแล้วว่าจะขอดูแลทางภาคใต้นะครับ
ค่ะทางจังหวัดตรังค่ะค่ะ
ทางจังหวัดตรังนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ก็ ผู้ที่ได้ลิขสิทธิ์หลายๆจังหวัดก็มากันนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ
ค่ะ
เยาวชนนะครับประชาชนไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงถ้าสนใจนะครับ ในแนวร้องเพลงลูกทุ่ง นะครับก็ขอเชิญได้สงครามไมค์นะครับพร้อมยินดีต้อนรับท่านทุกคนนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ